หมดเกลี้ยงพี่น้อง ทักทายสบายดีกันเด้อจ้าพี่น้องปองไปเบิดสุขุสุคนห่านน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 ่าน น้องบ่มันสิแข็งคือโตใดอย่าเฮ็ดอันนั้นแหม ต้มโฮมให้ยายเรียบ หัวข่าหัวสิไข่หัวผักบัวหัวผักเทียมทุบลงนี่เบิดพี่น้องยายเรียบตันดังห่ม จะได้แล้วก็มาห่ม เยตะน้องเด้อแม่สิขึ้นไปเอาเครื่องน้องมาเด้อ หือหือ อย่าเอาผมไก่น้อง ทุยาปลาลุง แม่บอกว่าเป็นหวัดเป็นไออย่าเอาปากเอาดังไปจุน้องลายเมื่อยบอกเด้ หือ เอาเอีย ซักยาได้มื้อนี้น่ะสิเมื่อบ่ลูก มีไข้บ่หรือบ่มีไข้ ไม่เคยเอาเครื่องน้องเขาเดียวเด้อ โอ้ พี่น้อง ป้าโถมือนี่เต็ม เต็มทางโหลดแล้วมันนี่เนาะเออเบิ่งหาเห็นบ่ผาสีอันผาลายนี่ บ่มีเวลาได้มาถูเลยพี่น้อง เอ้าหลักเงินเอ้า เอ้าสิไปเวียกฝันหลักเงินหมู่เอ้า ขโมยพี่น้อง ขึ้นมาจับขโมยได้ หลักเงินเอ้า เพิ่นสิขึ้นมายังนี่ว่าบ่ห้อง โอ้ย บ่มีมือซ้ำ บ่มีมือ
กล้องแค่นี้กล้องแค่นี้
ของแค่แสนบ่มีมือ
ก็ก็ก็เจ็บท้อง
ไปสิบอกยังลืมเลย อันอีแม่เรากลัวอีร้อยให้บ่ได้เขาเลยบ่ได้ขึ้นมาทุกคนทุกซานเขากับมันนอนเขาก็บ่ได้ปะไป ป้าเถอะมื้อนี้
มื้อนี้ไปไล่กูเก่าแล้วนี่นะ
เจ็ดคนบ่มื้อนี้นะ บ่เข้าใจ แปดสิบพันมุมผู้หนึ่งว่าแป้งสิบพันผู้หนึ่งว่าแปดสิบพัน น้องเป็นหยัง พร้อมน้องนี่คือแม่ก็พันได้สักโอ้ เหี้ยบ่ เมื่อกะจังเมื่อเบิ่งก่อนน้องซักได้บ่คันน้องซักยาบ่ได้ก็บ่เมื่อมื้อนี้นะ แตกสวดๆพี่น้อง เบิ่งเบิ่งเข้าไปแย่ไข่มดแดงนี่ โอ้ ยายเรียบห่มเป็นห่ม อยากกินหมากสาลีหลับเอ้ยมาให้แน่ พอได้แพ้ทงยางนะ
โอ้ย กูก็สิแหนกูก็หยำเพราะมีแห้ง กูไปเอาอยู่เทิงกูไปนอนศพปะ เอาของยางค่ะปะยังอยู่สองอันกูปะ
พันให้มันหน่อยหนึ่งค่ะนะ หัวเปแหละ หัวเปแล้วบ่บิดบ่เสียนเอานี่ หัวเปเปพี่น้องเอ้ย นางบ่เสียนเอาคือเอื้อยเห็นบ่อันนี้ออกไปจะช่องโหนกนี่ออกเบิดเลยนี่ อืม ไม่ใช่ อืม
โอ้
เฮ็ดกูแต่หนึ่งโมงจนสามโมงเมื่อคืนจักเป็นบ้าอิหยังบ่นอน
โอ้ โอ้ของไผอันนี้ โอ้โอ้ของไผอันนี้โย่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 ของไผอันนี้อันโย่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 ของไผอันนี้ฮะฮะอันโย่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 ของไผอันนี้ฮะ เอ้า อืม
เบิ่ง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 มื้อนี้ไปหลายคน ระวังไข่หมดดับเด้อ
ไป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 อันนั้น ไปแช่หมดแดงไปกว่านะไป
<laughs> ป่า อืม อ่ะ เขาบ่จอดที่ ปลาสองสี่หกเจ็ด อืมเป็นตะม่วนปลาเต็มรถพอดี เจ็ดคนพอดีเต็มทางรถไถอ่าตัวยายเป็นได้ยาย ตันดัง ห่มเป็นห่ม อืม ห่มเขาอีก อืมไอ้ปีนออกไกลๆ ปีนออกไกลๆว่าต้องปีนมาใส่กัน พวกนะเขา เขาเวียกเขาการเขาเลยระวังเด้อรถมันมีไฟได้หันนะบ่มันสิบ่มีไฟได้ลูก ถือเกือบถือหยังเด้อ อือฮึ
Cho em nó cả kim đó là chúng ta ao mà hao đó.
ขึ้นไปเอาเองแล้วลูกน้ำไปสมพอ
Cho nó là tam nu.
มาเฮือน มาเฮือน อืม เอือกเอือกอยู่เพรียว เอือกเอือก เอือกเอือก เอือกเอือก
Cho nó là tam chúng ta ao mà ao nè đó.
กินเบิดก่อนกินเบิดก่อน
แต่
มันบ่แข็งบ่เหือกซ้ำมันบ่แข็งเอาหัวมันจะ หัวเปเล็บเจ็บอยู่ เห็ดแบบซี่มาเลยมันก็ง่ายไปแรงไปคือเก่าพี่น้อง ไปแรงไป ปลาเถอะหน้าตาโอ้โห มือนี่มือชักยาได้มือนี่ได้ไปเจ็บบ่มันสิไปเจ็บบ่อีพอว่างบ่
จอจอ
อีพอว่างพาไปเจ็บบ่
จอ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 
บ่ไหนเห็นมันแต่หึงอะไรนี่ได้ หึมื้ออื่นมันก็สองเดือนมื้ออื่นมันก็สองเดือนสองเดือนสองเดือนมื้อนี้เจ็บเข็มหนึ่งมื้อนี้เจ็บแขนเข็มหนึ่ง เข็มหนึ่งหรือสอง จะว่าสองเบื้องหรือบ่จัก เจ็บสองเบื้องหรือบ่จักอีลอย หึ หึ โอ้ยอุกน้ำอากาศ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาปรับแทบไม่ทัน ทีมงานไปใหญ่ขมดเจ็ดคนเต็มรถไถไป บัดมา ม่วนแต่ตอนขี่รถไถนี่แหละพี่น้องตอนไปแย่ก็แตกไปแตกมัน <laughs> สบายดีป่ะลุงนะแม่ คำทราย
จำได้
อืม อิหยังพ่อไก่เสียอีกแล้วบ่ มาหรือคน
นะ
แน่ทงทงมือบ่ได้เอาลงมาซ้ำมันมาเบิ่งเดียว อยากบ่ หึ อืมอ๋อนะแม่บ่ ใส่ หืม บ่ อ๋อนะบ่ ฮะ ไม่ใส
เออนั่น่จะ จะ
อีลอยอย่าไปเว้าใกล้น้องปานนั้นนะลูก ไม่ใส่ หืม
ใจ
เห็นหุ่งเลย
เห็นไหม
ฮะ อืม ฟัง คันเว้าแล้วฟัง
น้องเจอแหละน้อง น้องตัวจิ้มตัว
ฟังความเด้อ
น้องตัวจิ้มอะไรนี่น้ำนี่
อืม ฟังความเด้อบ่กินกระถิ่มบ่กินกระถิ่มทิม
แกะ
ฟังความเด้อ อย่าเฮ็ดคืออีเอื้อยเด้อ อีเอื้อยมันชั่วได้เออไปก็จังไปนะหมู่ ซ้ำเฮือนเอื้อยสมย่างไปเองก็ยังไป อย่าว่าว่าฟังความคืออีเอื้อยเด้อ ถ่าย หึ ถ่าย เธอมือมันมันเสียเบิดแล้วบ่ หึ เล็บมือนี่ตัดตลอดก็ยาวแท้เบิ่ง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 ตัดเล็บมือให้อีกเอาเด้อเหมือนเด้อ เด้อ เด้ออ้ามือเย็นอีหลีเราคือไปเอาสบมือมาให้น้องหนูว่าเบื้องหนึ่งมันเหี่ยอยู่เทิงบ่ อืม อืมสิกไปเลยแล้วก็สิกแล้วสิอยู่บ่ ช่างเด้อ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 หึนเด้อหึนเด้อขันมัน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  ขันมัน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 บอย จะเอ จะเอ ในใจ หืม พวกยังเคี้ยวนอกพี่น้อง นอกจนได้เลยเธอพยายาม หา เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เพื่อบ่อยากให้ตัวเองนอนตัวเองลง สุดท้ายก็บ่ได้พี่น้อง นอกจนได้เลย หื
อันนั้นน่ะ
บา
อันนั้นน่ะให้นะ
สิเฮ็ดอิหยัง
ไม่จิ้ม
ป้าผ้าอ้อมแม่สิซักมื้อนี้ก็บักหลาย
อันนั้นน่ะให้จิ้ม นั่นน่ะให้จิ้ม
ขณะนี้ลูกหลับพี่น้อง เราก็จะต้องไปใส่ก่อน ไปคลิปหรือไปผ้าอ้อม หลับก็ยังบ่เจ็บพี่น้อง หลับยังบ่เจ็บล่าสุด ตาเขียวโดนไปหนึ่งเข็ม ตาเขียวโดนไปแล้วหนึ่งเข็มพี่น้อง นับสิบบ่ลุกเลย สิได้อำลาพาจากเด้อเบิ่งเด้อเฮ็ดหยังก่อนก็รอลุ้นกันไปตามสถานการณ์มันพี่น้อง ก็ออบใส่ก็เบิดแหละ พู ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยจ้าอย่าลืม ชมคลิปให้แน่พี่น้องแต่ต้นจนจบแล้วก็ บ่ข้ามโฆษณาได้เพียงเด้อชมโฆษณาให้แน่เพื่อเพิ่ม รายได้ให้เฮาแน่พี่น้องขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อจ้า บ๊ายบาย